ตรงนี้นะครับ เล็กๆตรงนี้นะสิบสองโวลต์นะอ่ะเดี๋ยวเอาเบรกเกอร์ขึ้นนะครับผม อ่านะครับ ชาร์จได้นะครับระบบสิบสองโวลต์นี่นะครับผม นี่นะชาร์จได้นะครับ มาต่อกันนะครับผมตอนนี้คือผมต่อ ครบวงจรนะครับต่อทั้งระบบครบหมดแล้วนะ อ่านะครับผมเดี๋ยวผมจะ อธิบายคร่าวๆก่อนนะครับเพราะว่า เคย ต่อตัว SUER ตัวนี้นะครับผมหน้าเหลืองตัวนี้นะ เคยทำคลิปหลายรอบต่อหลายรอบนะครับ ก็คือมีปัญหานะครับผมต่อใส่แผง ตั้งแต่สามร้อยขึ้นไปนะครับ มันจะมองไม่เห็นระบบสิบสองโวลต์นะนะครับผมเนาะ วันนี้ผมก็เลยลองต่อ แผงโซลาร์เซลล์นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์นะครับแรงดันตั้งแต่ สิบแปดโวลต์ถึงยี่สิบสองโวลต์นะอ่ะ วันนี้นะครับต่อครบวงจรแล้วนะต่อแบตเตอรี่ระบบสิบสองโวลต์เข้าไปนะ มองเห็นนะครับระบบสิบสองโวลต์นะ นะครับผมอันนี้คือช่อง ช่องมาจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับอันนี้คือช่องต่อจากแบตนะผมจะต่อแค่สองช่องนี้นะครับ ตัวนี้คือเป็นแค่การทดลองนะครับให้เพื่อนๆนะครับ ลอง คิดทบทวนใหม่นะครับว่า นะครับเข้าใจว่า SUER ตัวนี้นะครับมัน ชาร์จได้แค่ยี่สิบสี่โวลต์เท่านั้นนะครับ ในความเป็นจริงแล้วนะครับ มันขึ้นอยู่กับแผงโซลาร์เซลล์ของท่านด้วยนะครับผมเนาะวันนี้นะครับเดี๋ยวมาลองพิสูจน์กันนะครับว่าระบบสิบสองโวลต์กับแผงโซลาร์เซลล์หนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์นะครับแรงดันประมาณสิบแปดโวลต์ถึงยี่สิบสองโวลต์เนี่ยมันจะสามารถ ชาร์จในระบบสิบสองโวลต์ได้หรือเปล่านะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาทดลองกันเลยดีกว่านะครับว่าระบบสิบสองโวลต์เนี่ยมันจะสามารถชาร์จลงแบตเตอรี่ได้ไหมนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองดูกันเลยครับเดี๋ยวเอาเบรกเกอร์ขึ้นนะ อ่ะตอนนี้คือผมต่อ แบตเตอรี่ต่ออะไรแล้วแล้วนะครับมันโชว์สิบสองโวลต์นะตรงนี้นะครับ เล็กๆตรงนี้นะสิบสองโวลต์นะอ่ะเดี๋ยวเอาเบรกเกอร์ขึ้นนะครับผม อ่านะครับ ชาร์จได้นะครับระบบสิบสองโวลต์นี่นะครับผม นี่นะชาร์จได้นะครับผม ชาร์จได้แล้วนี่ นี่ครับเห็นไหม นี่ครับมันยอมชาร์จลงแบตแล้วนะสิบสองโวลต์นะครับ อันนี้ไม่ได้แหกตานะนี่นะครับชาร์จได้นะ นี่นะครับผมอ่านะครับ พอเราต่อกับ แรงดันที่ต่ำๆนะ นะครับมันก็จะชาร์จได้ในระบบสิบสองโวลต์นะ อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ แป๊บนึงนะ ตัวนี้เก็บไว้ในกล่องนะครับผมไม่ได้เล่นนานแล้วเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ อ่า แอมยังนะครับยังไม่มีโหลดนะ อ่าแบต สิบสองจุดแปด นะครับโชว์นะ สิบสองจุดแปด นะครับผม ต่ำตัด พี วี สิบสี่จุดสอง นะครับ อ่า นี่นะครับ ตอนนี้คือยังไม่มีแดดนะ แดดยังไม่มานะครับ อ่ะเดี๋ยว แต่แต่ตอนนี้มันชาร์จได้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะลองวัดแรงดันดูนะครับ ว่ามันมาเท่าไหร่นะ เดี๋ยวจะลองวัดแรงดันดู มันมาเท่าไหร่แรงดันจ้า นี่ครับกำลังชาร์จอยู่นะ อ่า อ่า มายี่สิบสองโวลต์นะครับ นี่นะครับ ยี่สิบสองโวลต์นะ นี่นะครับผม เหมือนที่ผมพูดไหมครับ ยี่สิบสองโวลต์นะครับผม นะ นะครับ จะอยู่ใน แรงดันระหว่าง สิบแปด โวลต์ถึง ยี่สิบสอง โวลต์นะ ชาร์จลงแบตเตอรี่ในระบบ สิบสอง ได้นะครับ ตัวสีเหลืองนะ นี่นะครับผม อ่า ชาร์จลงได้นะครับผม เนาะ อ่า นะครับ แต่ตอนนี้นะครับ แดดมันไม่มีนะ มันก็เลย เอ่อ แอมป์มันก็เลยไม่ขึ้นนะครับ เนาะ อ่า นี่ครับ ได้ ยี่สิบสอง โวลต์นะ พี วี นะครับ แอมป์ แอมป์เมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่นะครับ เดี๋ยวนะ อันนี้ต่ำตัด อืม อันนี้วัตต์นะครับ พี วี วัตต์ อ่า ยี่สิบสอง โวลต์ แอมป์ไม่ขึ้นนะครับ น่าจะขึ้นอยู่นะครับ แต่ขึ้นไม่เยอะนะ เพราะว่าตอนนี้แดดไม่มีเลยนะครับ ผมต่อกับแผง เอ่อ แผงโพลีนะ โพลีธรรมดานี่แหละครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะ นะครับ เป็นยี่ห้อ Solar Power เนี่ยแหละนะครับผม เป็นแผงเก่าแล้วนะครับผม เนาะ อันนี้ผมก็เก็บไว้ใช้กับตัว charger อีกตัวหนึ่งนะครับผม วันนี้ก็เลยลอง ลองต่อดูกับระบบ เอ่อ ระบบ SUOER ตัวนี้ดูนะครับ ปรากฏว่ามันชาร์จลงแบตได้นะ นะครับผม เพราะว่าเคยลองเมื่อก่อนเคยลองแต่ใช้ลองแผง เอ่อ ไล่ตั้งแต่ สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย นะครับ มัน มันมองไม่เห็นนะ มันมองไม่เห็นนะครับ มันมองไม่เห็นในระบบ สิบสอง นะ อ่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆยังมองไม่เห็นภาพนะครับ ตอนนี้คือผมใช้ในระบบ สิบสอง โวลต์นะ อ่ะ เดี๋ยว เอ่อ คลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลอง เอ่อ ต่อแผงโซลาร์เซลล์นะ ประมาณสัก สี่ร้อย วัตต์นะครับ อ่ะ ลองดูนะครับว่ามันจะชาร์จในระบบ สิบสอง โวลต์ได้ไหมนะ อันนี้คือผมก็ยังไม่สามารถตอบได้นะ ว่ามันจะชาร์จสามารถชาร์จลงแบตเตอรี่ได้ไหมนะครับ ในระบบ สิบสอง นะ ผมยังไม่ได้เอ่ยถึง ยี่สิบสี่ นะ สิบสอง โวลต์นะครับ จะลองต่อกับแผงโซลาร์เซลล์ สี่ร้อย วัตต์ดูนะครับ ใช้งานกับโซล่าชาร์เจอร์ตัวสีเหลืองตัวนี้นะ เป็น MPPT เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่า โจทย์คือมันจะยอมชาร์จลงแบตหรือไม่นะครับผมเนาะ อ่า เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยว ผมทำให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวไปติดตามกันในคลิปหน้านะ อ่า คลิปนี้ ผมมาทำระบบ สิบสอง โวลต์กับแผงโซลาร์เซลล์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เนี่ยคือ มันสามารถชาร์จลงแบตได้นะ ระบบ สิบสอง โวลต์นี่ ก็คือง่ายๆเลยนะครับชาร์จได้ปกตินะครับผมเนาะแต่ว่าเพียงวันนี้นะครับแดดมันไม่ออกนะ นะครับผมแต่สามารถชาร์จได้นะครับผมแอมมันไม่ขึ้นนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าแดดมันไม่มีนะครับมันน่าจะขึ้นอยู่นะแต่มันน้อยมันก็เลยไม่โชว์นะครับรุ่นนี้นะมันน่าจะได้สัก ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม แอมป์นะครับตัวนี้นะ นะครับผมเนาะ อ่ะ เดี๋ยวคอยติดตามกันในคลิปหน้าครับผมอ่ะขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ